สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับ ไรอัลกาจบัณฑิตศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดชวนแม่แม่แฟนคลับร่วมทำบุญที่วัดบ้านทำนบพัฒนาจังหวัดนครราชสีมาบ้านสุนารีราชสีมานั่นเองครับ ต้องบอกว่าเป็นงานบุญงานกุศลอย่างยิ่งเลยนะครับเมื่อน้องไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์ศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดเชิญชวนแม่แม่แฟนคลับร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดบ้านทำนบพัฒนาตำบลหนองหอยอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาบ้านของคุณสุนารีราชสีมานะครับซึ่งไรอัลกาจบัณฑิตก็ได้ระบุว่ามีศิลปินนักร้องของค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดไปร่วมร้องเพลงกันมากมายเลยนะครับสำหรับในงานวันนั้น
สวัสดีครับ วันนี้เอาบุญมาฝากกันนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะฮะ ใครที่อยากไปร่วมทำบุญนะครับ ที่บ้านแม่สุนะครับ ที่วัดบ้านทำนบพัฒนานะครับ จังหวัดโคราชนะฮะ ไปร่วมงานกันได้ครับ แล้วก็ในงานก็จะมีงานก็มีร้องเพลงด้วยนะครับ ของศิลปินยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ไปร่วมงานกันได้นะฮะ แล้วก็ใครที่อยากทำบุญนะครับ เดี๋ยวผมปักหมุดไปให้นะครับ ยังไงก็ไปร่วมงานกันเยอะๆนะครับ ฝากด้วยครับ
ถือว่าเป็นบุญใหญ่อีกบุญหนึ่งที่รอคอยญาติโยมคุณผู้ฟังและก็แม่แม่แฟนคลับไปร่วมบุญกันนะครับสามารถร่วมทำบุญได้ที่บัญชีนางสาวทิมสอนนาธนาคารกสิกรไทยหมายเลขบัญชี หนึ่ง แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด แปด สอง เก้า ทางที่นี่ลูกทุ่งขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ